สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชิกิงามิที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกันอย่างดีเป็นอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือชูเท็น โดจินั่นเองครับ ถามว่าทำไมจะต้องหยิบมาทำในตอนนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าการ์ดของชูเท็น โดจินั้นมีการปรับเปลี่ยนไปทำให้มีความน่าเล่นขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการ์ดใบอื่นนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจ และชูเท็น โดจิจะมีความสามารถที่โดดเด่นแค่ไหน เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
In her, she's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับชูเท็น โดจินั้นเป็นชิกิงามิประเภทแท้งกึ่ง damage ที่เขาสามารถที่จะเสริมพลังให้กับตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาชิกิงามิตัวอื่น ซึ่งในแง่ของการแท้งนั้นชูเท็น โดจิมีพลังชีวิตที่ค่อนข้างเยอะครับ บวกกับสามารถที่จะเรียกโล่ต่างๆออกมาช่วยเขาในการป้องกันได้ทำให้สามารถที่จะรับ damage จากชิกิงามิศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของชูเท็น โดจิกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของชูเท็น โดจิครับ ซึ่งความสามารถก็คือเมื่อใดก็ตามครับที่ชูเท็น โดจิได้รับความเสียหาย จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับชูเท็น โดจิจำนวน 1 หน่วยต่อการถูกโจมตี 1 ครั้งครับ เรามาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Drunken Inspiration โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn ซึ่งหลังจากที่กดใช้งานแล้วจะทำการสร้างความเสียหายจำนวน1 damage ให้แก่ชูเท็น โดจิเพื่อทำการจั่วการ์ดเข้ามือจำนวน1ใบครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Madness โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีจำนวน1หน่วยให้แก่ชูเท็น โดจิในการโจมตีครั้งนั้น อีกทั้งยังทำให้ชูเท็น โดจิได้รับโล่กันตายที่จะทำให้ชูเท็น โดจินั้นไม่มีทางที่จะมีพลังชีวิตลดน้อยไปมากกว่า1 damage หากได้รับความเสียหายที่เกินกว่าพลังชีวิตของชูเท็น โดจิเองครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Demon King โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการสร้างความเสียหายจำนวน4 damage ให้แก่ชูเท็น โดจิทันทีที่ทำการเปลี่ยนมาใช้ฟอร์มนี้ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Ended Wreck โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีจำนวน 2 หน่วยให้แก่ชูเท็น โดจิในการโจมตีครั้งนั้น และนอกจากนี้หากภายใน turn ชูเท็น โดจิได้รับความเสียหายจากการ์ดของชูเท็น โดจิหรือว่าการ์ดของชิกิงามิที่อยู่ในทีมของเรา ก็จะทำให้การ์ดใบนี้สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอีก2 damage ครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Divine Shield โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn นะครับ และนอกจากนี้หลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว ก็จะทำให้ชูเท็น โดจิที่อยู่ในร่างฟอร์มนี้ได้รับโล่กันตายอีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Evo ของชูเท็น โดจิ ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วจะทำการเพิ่มพลังโจมตีจำนวน 1 หน่วย และพลังชีวิตแบบ 3 หน่วยอย่างถาวรให้แก่ชูเท็น โดจิ พร้อมทั้งมอบสถานะ Piercing ให้แก่ชูเท็น โดจิด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ชูเท็น โดจิได้รับความเสียหาย จะนำเอาความเสียหายทั้งหมดนั้นมาเพิ่มเป็นพลังโจมตีให้แก่ชูเท็น โดจิครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด spell ระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Demon Parade โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานแล้วก็จะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิทั้งหมดทั้งของเราและของศัตรู โดยความเสียหายนั้นจะคิดจากความเสียหายที่ชูเท็น โดจิได้รับทั้งหมดใน turn นั้นครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Roar ครับโดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะทำให้ชูเท็น โดจินั้นไม่มีทางที่พลังชีวิตจะลดน้อยไปมากกว่า1 damage ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถใช้งานเป็นการ์ด trigger ได้อีกด้วยนะครับโดยเมื่อใดก็ตามครับที่ชูเท็น โดจิได้รับความเสียหายการ์ดใบนี้ก็จะแสดงผลทันทีครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของชูเท็น โดจิครับ เราจะเห็นได้ว่าชูเท็น โดจินั้นมีความสามารถค่อนข้างที่จะหลากหลาย และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะเก่งได้ด้วยตัวของชูเท็น โดจิเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาชิกิงามิตัวอื่น หรือว่าชิกิงามิประเภท support กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าความสามารถจะค่อนข้างเยอะ แต่ก็เล่นง่ายกว่าที่คิดนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเอาชูเท็น โดจิไปเล่นให้เก่งได้ไม่ยากเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่ากดสมัคร member เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มาร์ทในการทำงานในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ และสวัสดีครับผมมาร์คเบเกอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
最強の鬼の力、見せてやろうじゃねえか。